ฝนตกทุกคน มาม่าหนึ่ง ฝนตก ต้มมาม่าดีกว่าง่ายๆ ออกไปไหนไม่ได้ ดู บรรยากาศฝนตก ตอนแรกนัดเพื่อนบอกว่า แกฉันเสร็จงานเร็ววันนี้ไปกินหมูกระทะไหม เพื่อนบอกว่าเตรียมตัวรอเลยเมือง เตรียมตัวรอเลยเมือง แป๊บเดียว บุ้ม ทริปหมูกระทะล่มไปละ ตอนแรกว่าจะไปกินหมูกระทะแถวเมืองทองทุกคน ว่าจะไปกินแบบ โอ้ยอยากจีหมูหอมๆอดเลย ฝนตกกับมาม่าเนี่ย เข้ากันดีมาก มาม่า มาม่าเป็นเพื่อนคู่คิด อยู่กับเราตั้งแต่ตอนมีและไม่มี <laughs> ตอนอยู่หอทุกคนกินมาม่าจนผมร่วงอ่ะ แต่ก่อนอยู่หอกับพี่สาวไม่มีตังค์เนาะสมัยอยู่เชียงราย เช่าหออยู่กับพี่สาวสองคนพี่สาวเรียนราชภัฏหนูเรียนเสริมสวย กินมาม่าติดกัน6-7 เดือนอะทุกคนแบบเป็นลังๆอะซื้อเป็นลังๆอะ ผมเต็มห้องเลยทั้งของน้องทั้งของพี่เต็มห้องไปหมด แต่ว่าเด็กเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้วก็เลยอยู่ง่าย ถ้ามีปลากระป๋องนะจบแต่ออกไปไม่ได้ฝนมันตกเลยทุกคนก็เลยมีอะไรก็ใส่เข้าไปมีแค่ไข่ก็พอละ ทำงานเสร็จเหนื่อยๆนะ กินอะไรก็อร่อยไปหมด เลอะละ นี่ด้วย ขนมโคก กับขนม เบื้องเนาะ ชอบเรียกขนมโตเกียว <laughs> เรียกที่มือขนมลูกสาวซื้อมาฝาก อีลูกสาวมาถึงปุ๊บนัดลูกสาวนุ่นไปกินหมูกระทะฝนมาเลยอีพวกเนี้ยไม่เลิศเลยเอาฝนมาด้วย กินเลยอ่ะ นี่แหละทุกคนชีวิตอะไรมากมายใช้ให้มันง่าย อย่าไปเหนื่อยกับมัน ที่เอาแมสปิดไม่ใช่แล้วนะมีแผลที่คาง ไม่อยากให้ทุกคนเห็นแผลมันก็จะหายแล้วกลัวน้ำแกงโดนมันด้วย ใช่แล้ว ทุกคนทานข้าวอะไรตัวเนี้ย ได้อะไรกิน ไม่มีอะไรกินก็ต้มมาม่าทุกคนฝนตกรังสิตฝนตกวันนี้ตกฉ่ำตกเย็น เอาให้ฉ่ำไปเลย จนนอนหลับแบบฉ่ำๆ โอ๊ย ต้มมาม่าร้อนๆแล้ว อ้าวอีแมนนี่ก็ไหลขึ้น ดี ทำงานเหนื่อยกินให้อิ่มนอนให้หลับแค่นี้แหละชีวิต หาเงินได้เยอะบ้างน้อยบ้างเก็บบ้างอดออมบ้างประหยัดบ้างกินดีบ้างหรูบ้างสลับกันไปนี่แหละคือชีวิต ทุกข์ก็อยู่ไม่นานสุขก็อยู่ไม่นาน ปัญหาไม่ต้องกลัวมีมาให้แก้ทุกวันอย่าไปกลัวปัญหา ปัญหามันทำให้เราเติบโตปัญหามันทำให้เราเข้มแข็งปัญหามันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อย่าไปกลัวปัญหาแก้มันไปเรื่อยๆ นี่ขนาดคางไม่ดีนะมันกินเก่งขนาดนี้ <laughs> โอเคทุกคนหนูขอกินข้าวก่อนนะ ตากล้องน้ำลายไหลแล้ว บ๊ายบาย